สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดูแผ่นเพจแผ่นกลมนะครับสแตนเลสแผ่นกลม ตัวนี้เราเป็นสแตนเลส เกรด304นะครับ เป็นสแตนเลสแผ่นกลมที่เอามา ทำ โมเดลทำเพจทำจานหมุนอะไรก็ได้นะครับ จะทำจาน จับ ชิ้นงานต่างๆนะครับ เราก็จะมีหลายขนาดนะครับที่ท่านสามารถสั่งทำได้นะครับ ตรงนี้อยู่ที่ 13 นิ้วครึ่งนะครับ พอเราเอามาใส่ตัวถ้วยนะครับ ชามช้อน สำหรับดักน้ำนะครับ ก็จะมีความกว้าง นะครับ รัศมีก็จะเป็น 40 เซนนะครับ หรือ ตัวนี้ 40 เซน หรือ 15 นิ้ว 6 หุนนะครับ ถ้วยดักน้ำแล้วก็จะมีจุดตรงกลางนะครับสำหรับไปเจาะรูท่านเอาไปเจาะรูเองก็ได้นะครับ เจาะรูใส่เพลากี่นิ้วกี่นิ้วนะครับ แล้วก็ใส่แป้นก็ต้องเป็นแป้นใหญ่หน่อย เพื่อจะรับไม่ให้มันโบกนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้เราทำเป็นกังหันน้ำนะครับ เป็นกังหันน้ำเป็นถ้วยน้ำนะครับ แบบนี้นะครับ16 ฝา 16 ช้อนนะครับ ช้อน 16 คาน 16 คาน หรือ16 อันนะครับ นี่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 16 นะครับ 16 อัน 4 4 16 นะครับ ก็ เป็น ตัวที่ไว้ใช้กับกังหันน้ำนะครับ ตัวนี้ใช้กับ ตัวที่เป็น กังหันน้ำเอาไปใช้กับไอตัว มอเตอร์เครื่องซักผ้าตัวใหญ่ๆนะครับ เอาไปปิดด้านหลังนะครับ การปิดตัวนี้เลย นี่นะครับ 13 นิ้วนะครับ 13 นิ้ว ใบนี้ 13 นิ้วนะครับ ก็ นำมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ อยากนำไปใช้งานก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ การเชื่อมนะครับ จะไม่ใช้ เนื้อของเหล็กเข้าไปพอกนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักจะยังเท่าเดิมนะครับ จะเชื่อมติดเป็นว่าเอาเนื้อของเนื้อชนกันนะครับ ดูดเนื้อมาติดกัน โดยการใช้ติ๊กอาร์กอนนะครับ ในการเชื่อมนะครับ ทุกจุด จะไม่มีการ เพิ่มเนื้อของโลหะเข้าไป จะไม่มีการเพิ่มน้ำหนักถ่วงนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักจะ ได้ศูนย์ปกตินะครับ มีศูนย์อยู่แล้วนะครับ เป็นศูนย์เพราะว่าไม่มีน้ำหนักถ่วงนะครับ แล้วเราก็ใช้ ฉากจับนะครับ วัดระดับวัดตำแหน่งของทุกตัวนะครับ ก็ ท่านก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ แล้วเราก็เอามาติดตั้งกับไดร์ปั่นไฟนะครับเป็นมอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับ ติดแล้วก็ใช้ท่อน้ำยิงแบบนี้นะครับ ใช้น้ำดัน4ด้านเลยนะครับ ฉีด รอบ แล้วก็ ให้เขาทำงานนะครับโดยใส่กล่องตีไม้กันน้ำกระเด็นนะครับแบบนี้นะครับทำแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ แล้วก็แรงดันน้ำสูงถึง10เมตรนะครับ แรงดันน้ำลงมา10เมตรแรงดันน้ำสูงพอสมควรนะครับเราก็นำมาฉีดกับตัวมอเตอร์ เครื่องซักผ้านะครับก็ ป้อนไฟกลับนะครับโดยที่เราไม่ต้องไป แปลงนะครับตัวนี้เอาแบบตรงๆเลยนะครับหมุนฉีดน้ำออกมานะครับ ตรงๆนะครับ เราก็จะได้ไฟอยู่ที่220โวลต์เลยทีเดียวนะครับ แรงดันสูง ใช้งานได้จริงเลยนะครับอันนี้ลองเอามือจับจับไม่หยุดนะครับจับไม่หยุดนะครับ แรงมากเหมือนเครื่องยนต์เลยนะครับตรงนี้วัดไฟได้217โวลต์นะครับ เปิดสปอตไลท์อยู่นะครับตอนนี้
ได้ DC
217โวลต์ ไฟเท่ากับไฟบ้านเลยนะครับ
219.7 โวลต์
แต่ว่าเป็นไฟ DC นะครับ นี่นะครับ ก็ ท่านก็สามารถที่จะนำอุปกรณ์เหล่านี้นะครับไปติดตั้งตรงที่มีน้ำแรงดันสูงๆได้นะครับเปิดสปอตไลท์ให้เห็นนะครับตัวนี้สปอตไลท์ ไฟออกมาอยู่ประมาณ ไม่ถึง10แอมป์นะครับก็สามารถใช้งานได้ ในระดับหนึ่งนะครับที่สำคัญคือใช้ได้ทั้งคืนทั้งวันนะครับน้ำไม่หมดไฟก็ไม่หมดนะครับ มีน้ำแรงดัน น้ำไฟก็ไม่หมด เราก็มาให้ดูเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ